สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึงเรื่องของ กฏเแรงดึงดูดและก็เรื่องของจิตวิญญาณนะคะ จริงๆแล้วพี่ต้นไม้ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ ใช้กฏเแรงดึงดูดอยู่ทุกๆวัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่ต้นไม้ มีความเชื่อว่า กฏเแรงดึงดูดมีจริง แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร พี่ต้นไม้คิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะเชื่อ จริงๆแล้วเรื่องของ กฏเแรงดึงดูดหรือเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเป็นเรื่องของ อาชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าใครอยากจะ ใช้กฏเแรงดึงดูดให้ได้ผลเราจำเป็นต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ จิตสำนึก จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก และ จิตสำนึก ทำงานอย่างไร แล้วก็ จิตใต้สำนึกทำงานอย่างไร แล้ว จิตเหนือสำนึกทำงานอย่างไร แต่จริงๆแล้วคนที่ จะเข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณ หรือเรื่องของจักรวาล หรือเรื่องของ กฎธรรมชาติ จะเป็นคนที่ มี อะไรที่แบบ เกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างเช่น อาจจะเจอเรื่องราวที่ เขาเรียกอะไรเรื่องราวที่ ทำให้เรา เขาเรียกอะไรอาจจะเกิด โอเคพี่ต้นไม้อธิบายไม่ถูกอาจจะเกิดเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นกับเราอย่างเช่นอาจจะสูญเสียอะไรสักอย่างหรืออาจจะ ทำอะไรแล้ว ขาดทุนหรืออาจจะ เกิดอุบัติเหตุแล้วรอดชีวิตมาคือคนที่จะ เข้าใจเรื่องนี้ก็คือ น่าจะเคย ผ่านเหตุการณ์อะไรบางอย่างหรือเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรอะ อุปสรรคหรือว่า เจออะไรที่มันร้ายๆเข้ามาในชีวิตเอาเอายกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเจอเรื่องร้ายๆอะไรเข้าเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้เขา หยุดคิดแล้วก็ คิดได้หรือทำให้เขา ตื่นจากการหลับไหล เมื่อก่อนตัวพี่ต้นไม้เองก็ เคยรู้เรื่องนี้แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ชอบด้วย แต่ พี่ต้นไม้ เอ่อ เป็นคนที่แบบ มีชีวิตที่แบบ ต้องทำงานตื่นแต่เช้าแล้วก็มีความ รับผิดชอบหลายอย่างอืม แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับตัวเองเนาะพอตื่นขึ้นมา พี่ต้นไม้ก็รีบไปทำงาน เลิกงานก็รีบกลับมาบ้าน ทานข้าวแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานที่เดิม เจอแต่คนเดิมๆเจอสถานที่เก่าๆแล้วก็ แต่ว่า เจอแต่คนเดิมๆนี่ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะแต่ว่าถ้าว่าเจอ คนป่วยอย่างนี้ก็หน้าไม่ค่อยซ้ำอะนะ แล้วพี่ต้นไม้ก็คิดว่าเอ๊ะทำไม ชีวิตเรา มีอยู่แค่นี้เหรอ แล้ว ความสุขที่เราต้องการนี้มันเป็นแบบไหนล่ะ อืม พี่ต้นไม้ก็เคยถามตัวเองหลายครั้งนะแล้วก็ตัวพี่ต้นไม้เองก็เคย ตามหาความสุข ความสุขไม่รู้มันเป็นหน้าตาอย่างไร จริงๆแล้ว พี่ต้นไม้ก็ มีครอบครัวที่ดีนะสามีที่ดีแล้วก็ มี ชีวิต ก็ ไม่ได้ลำบากมากแต่ก็ มันรู้สึกว่า มันเหนื่อยแล้วก็เราไม่ได้พักผ่อน แล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่ต้นไม้ก็ได้ มีอุบัติเหตุพี่ต้นไม้ลื่นล้มเนาะ แล้วก็ทำให้ขาเจ็บพี่ต้นไม้ก็ได้หยุดงานหลายเดือนแล้วทีนี้พี่ต้นไม้ก็ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองพี่ต้นไม้ก็ ทำสมาธิทุกวันแล้วก็ได้คุยกับตัวเองแล้วก็ ทีนี้ เลยทำให้พี่ต้นไม้เก็ตว่าเอ๊ะการที่เราจะมีความสุขเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของเงินทอง การที่จะมีความสุขได้นั้นก็คือ การที่เราเข้าใจตัวเองและการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็พอใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ มีความสุขกับตัวเองแล้วก็มีความสุขที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก โอเคแล้ววันหลังคลิปหน้าพี่ต้นไม้จะมา เล่าเรื่องกฏเแรงดึงดูดให้ฟังนะคะ กฏเแรงดึงดูดมันมีจริง แล้วก็ทำได้จริง แล้วก็ทุกๆวันนี้พี่ต้นไม้ก็ ใช้กฏเแรงดึงดูดอย่างได้ผลมากๆ แล้วก็พี่ต้นไม้ก็ต้อง ขอขอบคุณจักรวาล แล้วก็ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ แนะนำในการทำ สมาธิหรือการ เรียนรู้เรื่องเข้าใจตัวเองนะคะ ขอบคุณที่ได้ เจอ ครูบาอาจารย์นะคะ ขอบคุณที่มีวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ ได้เจอเพื่อนๆทุกคนบนโลกโซเชียล และก็ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตพี่ต้นไม้นะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ